วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ย น้อยจริงน้อยน้อย
สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่องซอน Cebuya อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกรู้ไหมว่าฉันมาในลุคอะไร จะเอเลี่ยนจะคริสต์มาสงงละ จะเอาอะไรก็เอาให้มันแน่ อย่าทำเป็นเล่นเนาะ <laughs> ก็วันนี้นะคะซอนก็จะมาทำรีแคปในปี 2022 นะคะ เย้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 
Give it to me like. I love you.
วันนี้นะคะซอนก็ จะมาเล่าเรื่องตัวเองกับแกว่าแบบ ในภายในปีเนี้ยซอนแบบเจออะไรมาบ้างเนาะ หลายๆคนก็คงอยากจะฟังเนาะไม่รู้ว่าใครอยากฟังหรือเปล่าแต่ว่าซอนน่ะอยากเล่าเนาะไหมสายตาฉันแบบลุกวามอยากเล่าอะแก เริ่มกันเลยปะมา ก็คือในช่วงต้นปีของซอนน่ะซอนนะคะเป็นเด็ก65ก็คือเป็นช่วงแบบรุ่นโควิดเลยอะแกนึกออกปะ เป็นช่วงที่แบบไม่ได้ไปโรงเรียนอะแกโรงเรียนฉันด้วยนะโรงเรียนอื่นเขายังให้ไปกันอะแต่โรงเรียนฉันก็คือไม่ให้ไปเลยค่ะให้เรียนออนไลน์ยาวเลยจะมีให้ไปก็อยู่แค่วันเดียวอะแกแล้วใครจะไปล่ะ ฉันก็แบบ ซอนก็เอาตรงๆนะซอนเสียใจมากๆเลยอะ เพราะว่า แกแบบชีวิตม.ปลายมันเหลือแบบ ปีสุดท้ายแล้วอะแต่มันไม่ได้ไปเลยแกนึกออกปะแทนที่จะได้ไปเจอเพื่อนไปเจออะไร ซอนก็เลยแบบเศร้ามากๆในวัยม.6 อะคนอื่นอาจจะสนุกนะแบบ happy ได้แบบ ได้ปัจฉิมของซอนไม่มีสักอย่างเลยค่ะก็เป็นช่วงม.6 ที่ไม่สนุกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าก็อยู่แต่บ้านนะแก แล้วมันก็คาบเกี่ยวกับช่วงหัวเลี้ยงหัวต่อของซอนนะคะที่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยอันเนี้ยแหละเป็นอีกเรื่องที่ ในภายในปีเนี้ยซอนรู้สึกว่าไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่พอถึงวันที่ไปสอบใช่ไหม ปรากฏว่าซอนน่ะทำภาษาอังกฤษไม่ทันนะแก มันไม่ทันจริงๆ เพราะว่าซอนก็ไม่ได้เอานาฬิกาเข้าไปเนาะ ก็เป็นความผิดพลาดของตัวซอนเองด้วยแหละ ก็ต้องยอมรับ มันทำไม่ทันซอนดิ่งไปแบบ 20 กว่าข้อ 30-40 ข้อประมาณนี้เลย ก็เป็นปีที่ค่อนข้างเรื่องสอบซอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ เริ่มสอบเสร็จกันแล้วเนาะ ก็เริ่มประกาศผลสอบ คะแนนซอนก็ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ จนแบบเขาให้เลือก 10 อันดับมหาวิทยาลัยเว้ย ทีเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ แล้วซอนก็เลือกไว้เลยมหาลัยในฝันซอนตึกตึกตึกเลือกครบทั้ง 10 อันดับเลยแก ผลสรุปเป็นไงรู้ปะ ผลปรากฏว่าฉันไม่ติดสักที่เลย ฉันก็ร้องไห้ ฉันก็ไม่กล้าตอบแชทเพื่อน ไม่กล้าดูสตอรี่ แกรู้ป่ะว่าฉันปิด IG ไปเลยอะ ปิด IG ไปเลยอะ แบบเป็นเดือนๆอะแก เออ จนวันหนึ่งอะ ซอนก็ฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ ก็อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร ลองรอบ4ใหม่ แล้วทีเนี้ยซอนก็ติดแล้วนะ รอบ4ซอนติดที่ม.แต่ดันก็เป็นคณะที่ซอนไม่ได้ชอบ แต่ด้วยความที่ซอนน่ะอยากลองไปเรียนไง เพราะว่าตอนนั้นซอนก็ไม่รู้ไงว่าซอนชอบอะไรอะแกนึกออกปะ จะเรียนนิเทศก็โดนคนนี้กดดันบอกว่าจะตกงานนะ เรียนอันนี้ก็กลัวว่าจะตกงาน ก็กลายเป็นว่าซอนก็ต้องตามใจคนอื่น เอาที่เนี่ยซอนก็เข้าไปเรียน แล้วที่นี้ เข้าไปเรียนแกรู้ไหมว่าฉันชอบมาก เพราะว่าสังคมใหม่ที่เจอแกในช่วงมหาลัยอ่ะ แบบเป็นสังคมที่ดีมากเลยอ่ะ แบบช่วงมหาลัยเป็นสังคมที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะแก แบบเพื่อนผู้ชายก็ให้เกียรติฉัน แถมเพื่อนใน sec ก็ดีอีกอ่ะ แกนึกออกปะมันแบบโอ้ย perfect แล้วอ่ะ ฉันรักที่นี่มากๆ แต่มันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรแกรู้ปะ เพราะว่ามันไม่ใช่คณะที่ชอบอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าแบบในช่วงกลางปีของซอนอะ มันก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ก็ยังไม่ได้ดีนะ มันมาดีตรงที่ซอนเจอเพื่อนดี เจอสังคมใหม่ที่ดี เจอ mate ดี อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ซอนรู้สึกว่าตัวซอนน่ะโชคดีเรื่องเพื่อนมาตลอดเลยอะ ตั้งแต่ประถม ตั้งแต่อนุบาล ประถม ม.ต้น ม.ปลาย ซอนเจอเพื่อนดีหมดเลย ไม่เคยมีใครที่ซอนรู้สึกว่า เฮ้ย กูเลือกผิดว่ะที่มาคบมึงอะ นึกออกปะ ซอนดีใจมากๆที่คนที่อยู่รอบตัวซอนอย่างเงี้ย มีแต่คนที่ซอนรู้สึกว่า ซอนเลือกมาแล้วอะว่าแกต้องเป็นเพื่อนกูนะ มึงต้องเป็นเพื่อนกูนะ อะไรแบบนี้อะ นึกออกปะ ซอนก็เลยคิดว่าเรื่องเพื่อนอะ ซอนรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยอะ แล้วจุดพีคมันเปลี่ยนตรงที่อาจารย์เขาสั่งงานเดี่ยว แล้วมันเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่อะเนาะ แล้วมันเป็นคณะที่ซอนก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบเรียนอะแก ซอนอะกลับมาหอใช่ไหม ซอนร้องไห้แล้วก็โทรหาแม่เลยบอกว่าไม่อยากเรียนที่นี่แล้วแบบซอนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเรียนแล้วเพราะว่าซอนไม่ได้ชอบจริงๆอะแม่ก็บอกว่าให้ลองทนดูก่อนอะซอนก็เลยลองเรียนลองทนเรียนมา3เดือนสุดท้ายซอนก็บอกแม่คำเดิมว่าเออซอนอยากเรียนนิเทศนะแม่ก็เหมือนจะเข้าใจอะไรอย่างงี้เขาก็ให้ไปลาออกซอนก็เลยทำเรื่องลาออกนะคะช่วงแรกๆอะซอนแบบเสียใจเรื่องเพื่อนมากๆเลยนะซอนแบบคิดถึงซอนเหงามากเลยอะแก เพราะว่ามันต้องมาอยู่บ้านคนเดียวไงนึกออกเปล่าแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัยในปีหน้าแต่เพราะว่าพอมันเวลามันผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆมันกลับกลายเป็นความที่แบบเออซอนคิดถูกแล้วอะที่ไม่เรียนต่ออะแกเพราะว่าเรียนมันก็เสียเงินฟรีนึกออกเปล่าแทนที่ซอนจะหยุดเรียนแล้วก็เอาเวลามาแบบมารอเรียนปีหน้าดีกว่าซอนจะได้เรียนคณะที่แบบชอบด้วยอะจนมาถึงเริ่มท้ายปีซอนก็รู้สึกว่า ในช่วงเวลาซอนตอนเนี้ย ซอนได้มาถ่าย YouTube ได้แบบได้มาทำอะไรแบบนี้ซอนรู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละตัวตนของเราอะแกนึกออกเปล่า มันแบบ มันไม่เคยซอนไม่เคยเหนื่อยเลยนะเวลาทำ YouTube อะแบบมันก็ได้พูดไปเรื่อยของเราอะแกนึกออกเปล่ามันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็ไม่เหนื่อยอยู่แล้วอะ สำหรับซอนนะคะเรื่องที่ดีที่สุดในปีนี้เนาะซอนอะยกให้เป็นเรื่องเข้ามหาลัยแล้วหมายถึงแบบเจอเพื่อน กับเจอ mate ที่ดีแกนึกออกปะ อันเนี้ยเป็นยกให้เป็น the best ของซอนเลยอะ ซอนรู้สึกว่า ซอนโชคดีมากๆเลยนะที่ได้เจอ เพื่อนกลุ่มนี้อะมันทำให้ซอนแบบ มองโลกในแง่บวกขึ้นจากแต่ก่อนอะแกรู้ออกปะว่าซอนอะไม่ได้มองโลกในแง่บวกขนาดนี้อะจนมาเจอเพื่อนคนหนึ่งเว้ย เขาเป็นคนที่แบบคิดบวกมากไม่ว่าจะเจออะไรหรือว่าใครจะด่า หรือว่าใครจะนินทา รู้ไหมว่าเขาบอกอะไรกับซอนเขาบอกว่าคนเราอะมันต้องนินทากันอยู่แล้วอะนึกออกเปล่ามันไม่งั้นมันจะมีเรื่องอะไรคุยอะนึกออกเปล่า ซอนก็เออมันก็จริงนะแกในโลกนี้ไม่มีใครที่แบบไม่นินทานึกออกเปล่า ซอนก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจที่แบบได้เจอเพื่อนคนนี้นะแบบเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะคิดบวกแล้วก็ เป็นคนที่ทำให้ซอนแบบมองโลกในแง่ดีมากๆเลยอะเออ แล้วก็เจอ mate เป็นอีก part หนึ่งที่ซอนรู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอมากๆอะเพราะเชื่อเปล่าแกเพราะว่าผู้ชายที่ซอนเจอมานะแบบหมายถึงแบบ ผู้ชายที่ซอนสนิทอะเขาไม่ได้แบบมาทำกับซอนแบบนี้อะมันดีมากๆเลยนะแบบ แกนึกออกเปล่ามันแบบ treat ซอนดีเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงเลยอะ ซอนก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักมากๆเลยอะเป็นเรื่องที่ ฉันก็ค่อนข้างโชคดีอะแกที่ได้มาเจอเมทแบบนี้อะเนาะ เรื่องที่แย่ที่สุดในปีนี้นะคะของซอนก็คือการสอบเข้ามหาลัยเนี่ยแหละ เป็นเรื่องที่ซอนแบบผิดหวังที่สุดเลยอะ ถ้าซอนสอบติดคณะที่ตัวเองชอบตั้งแต่แรกใช่ไหม ซอนก็คงไม่ต้องมานั่งซิ่วอะเนาะ แกนึกออกปะ มันก็เป็นเรื่องที่ฉันเสียดายอะ แต่ มันก็เป็นเรื่องที่แย่นะ แต่ถามว่าซอนแบบรู้สึกแย่ขนาดนั้นไหมก็ไม่แล้วอะ เพราะว่า ถ้าในวันนั้นซอนไม่ เลือกที่จะเข้าคณะเนี่ย ซอนก็ไม่รู้นะว่าตัวเองตอนเนี้ยว่าตัวเองชอบอะไร นึกออกปะ สิ่งที่ซอนอยากแก้ไขในปีหน้าใช่ไหมคะ สิ่งที่ซอนอยากแก้ไขในปีหน้าเหรอ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ซอนอะอยากให้ตัวเองอะเลิกขี้เกียจแล้วก็ อย่าทำอะไรที่มันผัดวันประกันพรุ่งอะแกนึกออกปะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งมาก แล้วสุดท้ายมันก็แบบมันทำให้พลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างไป ก็ค่อนข้างเยอะอะเนาะ ก็อยากให้ตัวเองอะ ขยันหน่อย แล้วก็เลิกร้องไห้แล้วก็เสียใจให้กับเรื่องในอดีตได้แล้ว เป็นเรื่องที่ ซอนอะยังรู้สึกแย่อยู่นะ ซอนก็อยากให้ตัวเองในอนาคตอะก็แบบลืมมันไปได้แล้ว คิดไปแล้วมันได้อะ นึกออกปะ บทเรียนและข้อคิดในปีนี้นะคะ ซอนน่ะพูดกับตัวเองเสมอเลยนะว่าแบบ ความสุขอะมันไม่มีอะไรชั่วคราว แล้วความทุกข์ก็ไม่มีอะไรชั่วคราวแกนึกออกปะ ความสุขอะมันมาแล้วมันก็ ดับไปนึกออกปะ ความทุกข์ก็เหมือนกันอะ ในปีเนี้ยซอนเจอเรื่องที่ค่อนข้างแบบ แย่ก็หลายเรื่องนะ มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆเนาะ แต่สุดท้ายซอนผ่านไปได้ยังไงอะ ก็เป็นเพราะว่า ความคิดตัวเองล้วนๆเลยแก ถ้าเรา แบบ ถ้าเราปล่อยวางอะไรแบบนี้ได้อะ มันจะดีมากๆเลยนะ ซอนคิดตลอดนะว่าแบบ นั่งเครียดให้ได้อะไรขึ้น ยิ่งเราแบบนั่งคิดอะไรแบบนี้ซ้ำๆอะ มันยิ่งทำให้เราแบบไม่ได้ไปไหนสักทีอะแกนึกออกปะ คนเรามันก็ต้องเติบโตอะ มันทำให้ซอนคิดว่าแบบเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปอะแกนึกออกปะ คนอาจจะอุ๊ยเวลาอีนี่มันบ้า เวลามันจะช่วยยังไง แกก็รอดูเวลามันช่วยจริงๆ นึกออกไหม แล้วบทเรียนข้อที่2สำหรับซอนเลยนะ ก็เรื่องคนนั่นแหละ เลือกคนที่เขารักเรา จริงๆ อันนี้เป็นอาจจะดูแบบเหมือนหนังน้ำเน่า อะไรอย่างนี้นะ แต่แกคำนี้มันใช้ได้กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เพื่อน ความสัมพันธ์แฟนก็ใช้ได้นะ ไม่ต้องมานั่งแบบพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแย่จริงๆใช่ปะแกก็เปลี่ยนแค่นั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราแม่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ แต่ว่าคนอื่นเขาตัดสินเราไปแล้วนะว่าเราเป็นแบบนี้นะ คนแบบนั้นแกก็แค่ ตัดทิ้งไป เพราะสุดท้ายแล้วอะแกนึกออกปะว่าคนที่อยู่กับเราอะมันก็มีแค่คนที่รักเราจริงๆอะเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับทุกคนขนาดนั้นน่ะนึกออกปะอันนี้ซันก็ ตอบ Q&A ไปหมดแล้วนะคะที่ซันนะคิดขึ้นมาเองด้วยซ้ำนะไม่มีใครถามนะซันอยากทำแล้วซันอยากให้ดูคลิปซันนะคะเดี๋ยวซันจะเปิดในนี้เนาะว่า คลิปแรกของซันน่ะจนมาจนถึงตอนเนี้ยซันรู้สึกว่าซันเติบโตมาแค่ไหนอะแก
ค่ะน้ำเอา
แก
นะคะหน้าก็จะ
ตอนนั้นฉันแบบยังตัดต่อไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เลยอะ
อากาศร้อนเนาะ
<laughs> เป็นคลิปแรกที่ซันทำเลยนะ
เปียกแล้วนะคะดูหลังเปียก
เป็นคลิปที่แบบซันดูกี่ครั้งซันก็ภูมิใจอะแก เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆอะที่แบบคนคนหนึ่งจะกล้าถือกล้องแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะว่าแบบในส่วนตัวซันอะซันเป็นคนที่ค่อนข้างไม่กล้าที่จะแบบแสดงออกขนาดนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยกล้าพูดเนาะ จนมาตอนเนี้ยซันแบบเป็นคนที่กล้าพูด เป็นคนที่พูดกับกล้องได้ แกนึกออกปะมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตซันเหมือนกันเนาะ พอมันดูอะไรแบบเนี้ยซันรู้สึกว่าแบบ ซันโตขึ้นจริงๆอะ แต่ก่อนซันยังแบบ พูดไม่เก่งขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้ซันก็อาจจะยังพูดไม่รู้เรื่องนะแก แต่ซันก็ถือว่าซันแบบกล้าพูดมากขึ้นกว่าแต่ก่อนตอนเด็กแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูคลิปที่2กันค่ะว่า เป็นยังไง คลิปที่2เนี่ยจะเป็นคลิปที่ซันอะขึ้นมหาลัยเรียบร้อยแล้ว แล้วซันก็ไอคลิปเนี่ยมันมาจากอาจารย์เขาสั่งงานหนึ่งก็คือสั่งงานให้ถ่าย YouTube เว้ย ให้ถ่ายแล้วก็พูด present สถานที่ที่เขาให้มาเนาะ เอาที่เนี่ยซันก็ถ่าย แล้วซันก็ติดใจตั้งแต่วันนั้นนะซันก็เลยแบบ มาอีกวันหนึ่งใช่ป่ะมันก็มีเรียนซันก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตั้งแต่ตอนแต่งหน้าเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ตลกมากแก
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปสอบกันนะครับ
แกฉันถ่ายตั้งแต่ตอนที่ฉันนอนตื่นนอนอะ เล็บยาวมากแม่
สอบเสร็จแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีกินชาบูด้วย ไปดูกันเลย ขอไปอาบน้ำก่อนนะ
นี่เขามี interlude นะคะ <laughs> แกฉันชอบอะ
แต่งหน้ากันนะครับ วันนี้มีสอบเช้าเนาะ ก็ต้องตื่นเช้า จะมาลงคอนซีลเลอร์ของเมเบลีนนะคะเบอร์
ใน เบเบอรีนนะคะ
120
แค่ตอนนั้นฉันสวยจังเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ฉันอ้วนขึ้นอ่า <laughs> ตอนนี้รู้เป็นช่วงที่ซอนรู้สึกว่าซอนสวยมากๆเลยอะไม่รู้เพราะอะไร
ลืมบอกว่าใช้เป็น อันนี้ของเดจาวูนะคะ เราใช้ตาม beauty blogger คนหนึ่งครับเขาบอกว่าดี
ตอนเนี้ยฉันต้องพูดเบาๆเพราะว่าเมดนอนอยู่
ก็เลยกดสั่ง
เดี๋ยวโดน กลัว คิดถึงเลยอะแกมาดูอะ
อันนี้ต่อไปเราใช้เป็น
เป็นคลิปที่3 นะคะ
บอกว่า
ก็คือ
เราเจอความ
เป็นคลิปเกี่ยวกับที่ซอนเมาเพื่อนเองนี่แหละไม่มีอะไรเลยฉันเมาเพื่อนอะแกตลกมากหลายๆปีที่ผ่านมาซอนขอบคุณ คนที่เข้ามาดูจริงๆนะไม่ซอนอะไม่คิดว่าซอนจะมีคนที่แบบ สนใจอะแกแล้วมาติดตามอะ มาจากเพื่อนซอนด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็มาจาก ใครไม่รู้เพราะว่าซอนก็ไม่สามารถดูว่าใครฟอลได้อะแก ซอนขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาติดตามอะ มันเป็นแบบมันเป็นก้าวแรกอะ ยอดฟอลซอนอาจจะแค่35ใช่ไหมแต่มันเป็นก้าวแรกที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับซอนมากๆเลยนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย35 ซับเองน้อยมากแต่สำหรับซอนอะ35นี่เยอะมากนะแกสำหรับคนที่ไม่มีชื่อเสียงอะมันดีใจแล้วว่าแค่35คนน่ะนึกออกปะมันไม่ต้องเยอะก็ได้แต่เยอะแต่ก็ดีก็รอดูอยู่มาเล่น ก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่3นะคะ ที่ซอนไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ ไอ้วันเนี่ยซอนโดดเรียนด้วย <laughs> โดดเรียนวิชาสังคมจำได้เลย
เรากำลังจะไปตลาดกันค่ะเราจะไปเดินตลาดตอนเย็นกัน ไปเลยจ้า
ซอนชอบเสน่ห์ของช่องตัวเองตรงนี้แหละ
วันนี้เราก็ใส่เป็นรองเท้าที่พี่ให้มานะคะทุกคน
มันเป็นตัวซอนนะแก
ปกติเราใส่แต่แบบไนกี้ไงวันนี้ก็ลองเปลี่ยนแนวบ้าง
ปลายเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปที่ซอนรู้สึกว่า
เอาค่ะวันนี้เราก็มาพบกันที่ช่องซอนซีบูย่านะคะ
ตะโกนทำไม <laughs> เป็นอีกคลิปที่ซอนรู้สึกว่าแบบซอน happy มากๆเลยนะที่ได้อยู่กับเพื่อนๆนะเนาะ มันเหมือนเป็นแบบ
อุ้ย นะคะเราก็แต่งตัวแบบ เข้ม
ก็ประมาณนี้นะคะ คิดถึงช่วงตัวเองในสมัยนั้นมาก เพราะว่า รู้สึกว่าซอนเนี่ยขยันตัดต่อมาก อันเนี้ยเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ซอนรู้สึกว่า อันเนี้ยซอนชอบจริงๆ เพราะว่าได้ไปคอนเสิร์ตไงแกนึกออกปะ แต่มันก็โชคร้ายอะแก เดี๋ยวรอดู
มานะคะ
อันนี้กำลังสนุกเลยวงที่แบบวงของมหาลัยมาเล่น แกแล้วพอวงที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินอะ
ดีเจโซดาซอ
ศิลปินกำลังมาใช่ปะ สรุปฝนตกค่ะ ฝนตกหนักเลย แล้วแบบ ทุกคนก็ต้องเข้ามาหลบในร่มมาแกจนสุดท้ายอะเขาก็ไม่ได้ร้องเพลงนะ แต่ว่าเขามาให้ถ่ายรูปแทน ฉันเซ็งมาก เพราะว่าฉันอุตส่าห์แบบดีใจอะแก จะได้ไปดูวงอันเนี้ย ฉันก็จำไม่ได้ว่าชื่อวงอะไรอะนึกออกปะแต่ว่าชอบอะ เคยฟังเพลงเขาอยู่ แล้วก็มาคลิปนี้เลยนะคะ Documentary Cebuya_sul อันเนี้ยซอนชอบการตัดต่อของตัวเองมากเลยนะ เป็นอีกคลิปที่ซอนแบบถ่ายไปใช้เวลาถ่ายประมาณ2อาทิตย์เลยนะแกกว่าจะได้ลงอ่ะ แล้วซอนก็ตั้งใจตัดต่อแบบทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต เยี่ยมอย่างนี้เลยค่ะ รู้ไหมแกเมทฉันบอกว่าอะไรตอนดูคลิปเนี่ยเขาบอกว่า ร้องไห้เลย <laughs> ไม่รู้ว่าแอปหรือเปล่านะ ดีป่ะแกดีป่ะคลิปเนี้ย เป็นอีกคลิปที่ซอนภูมิใจมากเลยนะเพราะว่าซอนก็ตั้งใจทำจริงๆอะแล้วก็จะมีคลิปหนึ่งที่ซอนน่ะส่งพอร์ตจุฬาไป ใช่แกฉันลืมเล่าเรื่องพอร์ตจุฬาแกรู้ป่ะฉันนะยื่นพอร์ตจุฬาไปแล้วฉันติด1ใน31อะ ฉันติด1ใน31แล้วอะแกแต่ว่าไม่ติดในแบบ1ใน18อะนึกออกปะ แบบฉันรู้สึกว่าแบบมันแบบซอนตั้งใจทำมากๆอะแกนึกออกปะ เอาตรงๆมาจนถึงตอนเนี้ยซอนยังเสียใจที่ซอนแบบ ไม่ติดจุฬาอยู่เลยอะเป็นคลิปที่ซอนตั้งใจทำมากเลยนะ ก็เนี่ยแหละก็มาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือคลิปส่งพอร์ตจุฬานะคะ ที่ซอนเล่าไปทั้งหมดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้แบบดู recap ซอนเนาะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จบกับคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ ในวันปีใหม่เนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมหวังกับสิ่งที่ต้องการทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะ ก็ Happy New Year นะคะ แล้วก็ X กับ Happy Christmas ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่กับซอนไปนานๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนซอนที่มาดูอยู่ หรือว่าจะเป็นคนที่มาดูใหม่เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้ไปตลอดเป็นจนซอนแก่ตายเลยก็ได้เนาะ ก็รักทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะ Happy New Year นะคะ บ๊ายบายนะ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายในปีนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ ซอนไปละ